น้องเตื่อยฟิชชิ่งเมียคนตกปลาพาทัวร์จ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องไปตกปลาทูจ้า วันเสาร์มื้อนี้วันเสาร์สวยแล้วล่ะ พยากรณ์ว่ามื้อนี้ฝนสิตกเด้อพี่น้องเราต้องฟ้าวมาก่อนแต่เช้า แต่เช้าเรานี่แต่เช้าเก้าโมงเลยนี่ ตอนนี้
ก็ดอกเดีย เอาครับวันนี้ อืม ไป ออกเดินทาง
ไม้สวยเลยพี่น้องไม้นี่ ได้ข่าวว่าให้พี่น้องมาสิปลาทูเมื่อคืนนี้จะตกงาม เฮาเด้อสิพลาด เฮาก็ต้องตามมาสิ
มาถึงหมายแล้วก็บ่ต้องพูดพร่ำทำเพลงจ้าพี่น้อง ให้น้าโยแต่งเบ็ดให้แล้ว น้องเตื่อยก็ลงเบ็ดเลยจ้า แข่งกันกับ อั่น คุณลุงข้างข้างจ้า ข้างข้างเพิ่นตกหน้าดิน เรานั่นก็ตกปลาทูจ้าพี่น้อง จ่อมปลาทูอยู่ข้างเลานี่ละ บัดใดบุเลาสิร้ายคอน้องเตื่อยอะ เฮ็ดเบ็ดไปข้องเลา เลาก็สิร้ายเอาอยู่เดะเนาะพี่น้อง แต่ว่าเราก็ระวังระวังเอาจ้า มื้อนี้คนหลายขนาดบ่มีหม้องสิลงจ้า ฝั่งซ้ายก็เต็ม ฝั่งขวาก็เต็ม เรามาสาย อั่น มาเบียดเบียดเขาเจ้าจ้าพี่น้อง มาขอตกนำเพิ่นจ้า เอ้า มาแล้วน้องเตื่อย น้องเตื่อย ได้ปลาหยังน้อ วัดแล้วไปลุ้นกันเลยจ้า เลาสิได้ปลาหยังขึ้นมา
นี่บ่มีสมเขาบอก แช่แดนปลาทูนะจ๊ะปลาทูจ้า โอ้ปลาทูแม่กลอง
อืม
เห็นที่คีบปลาไหมจ๊ะ อ๋อ ใส่กันละงามเลยจ้า
น้าโยเลาเตรียมเบ็ดเสร็จแล้ว มาเลยจ้า มาดวลกันเราสองคน เซียนโยกับเซียนเตื่อยจ้าพี่น้อง มาเบิ่งมาลุ้นนำกันว่าไผสิได้ปลาก่อนกันเด้อบาดนี้ นั่นไง เซียนเตื่อยเลาวัดแล้ว ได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 เอาขึ้นมาให้เซียนโยเบิ่งดู หน้าตามันเป็นจั่งใด ไม่ได้ขิง แค่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ซาบะ
กินที่ไหน
ปลาทู มันมีลูกปลาลานะคะ มันไปแล้วมันยังไม่มาไม่ต้องเอาให้มัน แมวมันกินได้ตัวใหญ่ไปแล้วเมื่อกี้มันยังไม่ลงมาเลยมันอิ่มมันขึ้นไปข้างบนหมด
อ๋อ
อุ๊ยซาบะเหรอ
อืม เออเช็ดดู
ให้หน่อยจ้า มาแล้วมันลงมาแล้ว
คือเป็นทางพุ่นเบ็ดเขาเจ้า
โอ้ตีไม่ถูก
แล้วดีไหม เนี่ย ไป
เท่เด วัสซ่า ได้ปลาอีหยังนะโยปลาทูน้อย อื้อหือมาแล้วสองตัว ตัวเดียวตัวเดียว ว้าว
อ่าลองอู้
<laughs> ของละ เดินลงไปดิ เดี๋ยวหลุด อืม ซาบะ อ่ะ ปลาซาบะ มาอีกแล้ว สิเป็นซาบะ
ก็หยิบเลยว่ะ
ซาบะหรือปลาทู
สบายเนี่ย
ซาบะป่ะ แล่นจวดๆเลยว่ะ
รออยู่ซึม
วัสโซวัสโซ เฮ้ยซาบะ คันอั่นคันซาบะเข้านี่อั่น แล่นจนสายของอะ
ตัวใหญ่
ดึกๆสองเทื่อนายกบอกว่าสองตัว สองตัวแท้บ่ไปเบิ่งกัน อื้อหือ
ประมาณ
โอ้ยพันกันมาลุมๆเลย โอ้โห
ไม่เกี่ยวเลย
เอา <laughs> ตัวกันดอก โอ้ซาบะกำลังเข้าเลยพี่น้อง
สบายหน่อยสบายหน่อย
ใส่นี่ละมาตรฐาน อืม ตอนนี้ฝนกำลังตก จากนักตกปลาจะกลายเป็นผู้ประสบภัย รีบเก็บของกลับบ้านด่วน ได้จากอันนั้นกินแลงหนึ่งนี่ล่ะพี่น้อง พอละกลับบ้านบัดนี้ฝนสิห่ำหัวเฮา มืดฟ้ามัวดินมาแล้วจ้า ผลงานมื้อนี้จากไปเป็นนัก เอ่อ ผู้ประสบภัย ได้อยู่ยี่สิบตัวจ้า ครัวมาพร้อมเรียบร้อย มาทาน มีแต่ปลา ปลาซาบะ ปลาซาบะกับปลาทู อันนี้ปลาอิหยังบุนี่ ถามคนเกาหลี เพิ่นบอกชื่ออยู่หั้งจำบ่ได้ ลืมแล้ว พอได้กินแลงจ้า